นายกิติศักดิ์วันแก้ว ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลในงาน Asia Responsible Enterprise Awards สองพันยี่สิบสี่ และร่วมประชุม International ซี เอส อาร์ and Sustainability Summit ณ โรงแรมฮิลตันไซ่ง่อน เมืองโฮจิมินห์ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยได้รับรางวัลจากการดำเนินงานด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมต่อเนื่องเป็นปีที่ หก และด้านรายงานความยั่งยืนเป็นปีที่ สาม ซึ่งในปีนี้ได้รับ สาม รางวัลประกอบด้วย หนึ่ง รางวัล AREA สาขา Social Empowerment จากโครงการ PEA ห่วงใยความปลอดภัยของประชาชน เพราะตระหนักถึงปัญหาและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากผลกระทบของอุทกภัย จึงได้จัดกิจกรรมฟื้นฟูระบบไฟฟ้าโดยช่างจากโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ช่างไฟฟ้าเป็นต้น สอง รางวัล AREA สาขา Corporate Sustainability Reporting จากรายงานความยั่งยืนของ PEA ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เป็นไปตามมาตรฐานการรายงานสากล จี อาร์ ไอ Standards เพื่อเปิดเผยผลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนขององค์กรในทุกมิติ และ สาม ตราสัญลักษณ์แห่งความยั่งยืน ซึ่ง PEA ดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงความยั่งยืนใน สาม ด้าน ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม และด้านธรรมาภิบาล จนได้รับการยอมรับ ยืนยันด้วยรางวัล AREA ที่ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน